ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของบี่บีนะคะ ก็คลิปนี้บี่บีจะมาแชร์ทิปในการ mix and match เสื้อผ้าให้เรียบหรูดูแพงนะคะสำหรับเสื้อผ้าที่แบบเฮ้ยมันก็ดูเรียบง่าย แต่ว่าทำยังไงให้มันดูแบบหรูหราดูดีนะคะ ใส่แล้วเข้ากับตัวเรานะคะ โดยคลิปนี้เนี่ยบี่บีก็ได้เลือกเสื้อผ้าหลากหลายชิ้นที่แบบคลาสสิกแต่ว่าเก๋แล้วก็ดูดีมากๆใช้ได้บ่อยๆนะคะ จากคอลเลกชันที่ UNIQLO เนี่ยเขาทำร่วมกับคุณดีไซเนอร์ชื่อว่า Ines de la Fressange ค่ะบี่บีขอเล่าสั้นๆให้ฟังเกี่ยวกับคุณดีไซเนอร์ชื่อ Ines นะ คือเขาว่าเป็นชาวฝรั่งเศส ที่ตอนแรกเนี่ยเขาเป็นนางแบบตั้งแต่ตอนอายุ 17 นะ ก็คือเรียกว่าเข้าวงการเร็วมาก แล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆนะคะ เขาเป็น inspiration ให้กับแฟชั่นเฮาส์หลายๆที่ แล้วก็คุณ Ines เขาก็มีแบรนด์ของตัวเองด้วยนะคะ ชื่อว่า Ines de la Fressange Paris นะคะ ก็เขาก็จะมีดีไซน์ที่แบบหรูหราล้ำลึก แต่ว่ามันใส่เป็นแบบ everyday wear ได้อะไรประมาณนี้คุณ Ines จัดเป็นแบบสไตล์ไอคอนคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ พอ UNIQLO มาทำร่วมกับคุณ Ines de la Fressange เสื้อผ้ามันก็เลยกลายเป็นเสื้อผ้าที่แบบหรูหราดูดี แต่ว่ายังคงความเป็น LifeWear ของ UNIQLO ก็คือใส่สบายใส่ได้ทุกวัน timeless นะคะ แล้วก็มันสามารถเอาไปใช้ได้หลายโอกาส เช่นเราจะไปคาเฟ่เราจะไปทำงาน ก็คือสามารถเอาไป mix and match ได้หมดค่ะ คอลเลกชันนี้นะคะก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากความทรงจำวัยเด็กของคุณ Ines นั่นเอง ตอนเด็กๆเนี่ยเธอได้ไปที่เมืองโดวิลนะคะ เป็นเมืองชายทะเลของฝรั่งเศสก็ไปเห็นแบบ high fashion ต่างๆ ก็เลยรู้สึก inspire แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันควรจะเอามาทำเป็นอะไรที่สามารถสวมใส่ได้ง่าย แล้วก็สบายมากยิ่งขึ้นนะ ก็เลยกลายมาเป็นคอลเลกชัน Spring Summer ของ UNIQLO ที่ทำร่วมกับคุณ Ines ขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าบี่บีจะเอามา mix and match เป็นอะไรได้บ้างแล้วก็จะช่วยเสริมลุคให้เราดูดีดูแพงด้วยการ styling แบบไหนบ้าง หรือเพื่อนๆจะเอาสิ่งที่มีในตู้มาสไตล์ร่วมกับอันนี้ก็ได้ เออ เดี๋ยวบี่บีจะให้ทิปเอาไว้นะคะ มาถึงทิปข้อที่1นะคะที่จะช่วยให้เราแต่งตัวแล้วดูแพงขึ้น นั่นก็คือการที่เสื้อผ้าเราอะดูไม่ยับทุกคน ซึ่งบี่บีเองเป็นคนที่ขี้เกียจรีดเสื้อนะคะ ทิปของบี่บีก็คือเราจะเลือกผ้าที่มันไม่ยับไปเลยแล้วก็เลือกผ้าที่มันแบบ มี detail นะคะ คือการที่เสื้อเราดูแบบเสร็จดูไม่ยับอะมันจะทำให้เสื้อแล้วก็เวลาเราใส่อะลุคมันจะดูเนียบดูแพงมากยิ่งขึ้น ซึ่งตัวนี้บี่บีรู้สึกว่าเออ texture detail มันแบบน่าสนใจมาก ถ้าเกิดใครขี้เกียจรีดเสื้อแต่อยากดูเนียบก็แนะนำให้หาเสื้อที่มันเป็นอะไรที่แบบไม่ต้องรีดแบบนี้ เป็นแบบ wrinkle free นะคะ ก็คือดีมากๆ คือเวลาแบบเราใส่เสื้อผ้าถึงมันจะแบบสวยแค่ไหนอะถ้ามันดูไม่เนียบดูแบบไม่เรียบอะมันก็จะทำให้ลุคมันดูเหมือนเราไม่ได้ใส่ใจในแบบการแต่งตัวหรือว่า detail ของเราอะไรเงี้ยบี่บีก็คิดว่าการเลือกเสื้อผ้าเนี่ยนอกจากจะเป็นเรื่องแบบแล้วเรื่องความเนียบของแบบ complete look ก็สำคัญเช่นเดียวกันที่จะทำให้มันดูจบ แล้วก็เป็น detail ที่สร้างความแตกต่างระหว่างคนรีดเสื้อกับคนไม่รีดเสื้อ ซึ่งถ้าใครขี้เกียจก็คือตัวนี้เลยไม่ต้องรีด ทิปที่ 2 นะคะที่บี่บี๊รู้สึกว่าเอามา match เอามาแต่งตัวแล้วทำให้เราดูแพงง่ายๆสำหรับมือใหม่ที่อยากแต่งตัวให้ดูดีนะก็คือการเลือกสีแบบ monochrome ก็คือ monochrome เนี่ยมันก็คือเป็นการเลือกสีที่เป็นโทนเดียวกัน อย่างวันนี้บี่บี๊เลือกเสื้อผ้าเป็นสีครีม ก็คือจะใส่ทั้งเสื้อและกระโปรงสีเดียวกันไปเลย รวมถึงรองเท้าด้วยก็เป็นสีครีมสีเบจนะคะ แล้วก็เรา layer on top ด้วยเสื้อที่เป็นเสื้อคลุมอีกตัวหนึ่ง ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะทำให้ลุคมันแบบไปด้วยกันดูแพงขึ้น คือถ้าเราอ่ะเป็นคน match สีไม่เก่งบี่บี๊แนะนำว่าลองแต่งแบบ monochrome ไปก่อน แล้วมันจะทำให้เราดูแบบเรียบหรูดูแพงได้ง่ายมากที่สุดนะคะ คือถ้าเกิดใครบอกว่าเอ้ยสีนี้เราใส่ไม่เข้า monochrome เราจะใส่เป็นสีแบบ black on black ก็ได้ เช่นแบบเราแต่งแบบสีดำทั้งตัวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ หรือว่าจะ white on white ก็ได้ก็คือแบบขาวแบบ accessory หรือว่าเสื้อหรือว่าแบบกระโปรงก็คือเป็นแบบขาวไปด้วยกันหมดเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะ การที่เราเลือกสีที่เป็นแบบว่าโทนเดียวกัน แต่อาจจะมีหลาย ๆ เฉด เช่นมีเข้มมีอ่อนผสมกันไปอะไรเงี้ย แต่ว่าพวก texture หรือลายเนี่ยมันอาจจะเป็นคนละอย่างกันเลยก็ได้ มันทำให้แบบเฮ้ยลุคมันดูแบบเฮ้ยมีอะไรอะไรประมาณเนี้ย เช่นตัวเนี้ยมันก็จะเป็นแบบถักๆใช่ไหมคะ ส่วนเสื้อที่ใช้คลุมอ่ะมันก็จะมีpattern มีลายของมันที่เป็นลายเฉพาะของมัน คือสีอ่ะมันไม่ดูแบบแย่งซีนกัน แต่พอเราซูม detail ปุ๊บเฮ้ยดูเป็นคนใส่ใจดูเป็นคนแบบแต่งตัวแล้วแบบดูมีอะไรอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งตัวเนี้ยมันจะ match ให้ดู casual ก็ได้ หรือจะทำให้ดูแบบว่าแพงมากๆก็ได้ ซึ่งลุคนี้บอกเลยว่าสามารถเป็น workwear ได้เลย เพราะว่าผ้ามันไม่ร้อนใส่ไปทำงานได้ คือดูเหมือนหนาว แต่ว่ามันไม่หนาวก็คือใส่แล้วไม่ได้ร้อนอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วกระโปรงเนี่ยมันก็สามารถ mix and match กับเซตอื่นๆได้อีก เพราะว่าเนี่ยเขาเป็นแบบแยกชิ้นกันอะไรเงี้ย คือบี่บี๊มองว่าการซื้อเสื้อผ้าสีแบบสี monochrome มาแต่งเนี้ยมันก็คือทำให้เราได้ลุคที่แพงแบบง่ายขึ้น แล้วก็อีกอย่างก็คือในตู้เสื้อผ้าเนี่ยส่วนมากบี่บี๊ก็จะมีเสื้อผ้าสีครีม สีเบจสีขาว สีดำสีกรมท่าอะไรเงี้ย สีนูดเป็นสีที่แบบหยิบมาใส่ยังไงก็ไม่ผิดอะแล้วมันก็จะดูแพงง่ายมาก แล้วก็คือแบบหยิบมั่วยังไงก็ยังดูเข้ากันอะไรเงี้ย เออ ก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งทิปในการแต่งตัวให้ดูแบบแพงดูมีอะไรได้ง่าย ๆนะคะ
Bon. De Paris n'aime
สำหรับทิปที่ 3 นะคะ ก็คือเราควรจะมี key piece ติดตู้ไว้ key piece คืออะไร คือเสื้อที่เป็นเสื้อเรียบๆ แต่ว่ามีdetail มีความเนียบที่ดี แล้วก็match กับชิ้นอื่นๆในตู้ได้ง่ายนะคะสำหรับบี่บี๊ key piece ของบี่บี๊ก็คือนี่ตัวนี้เลยเป็นเสื้อเชิ้ตเป็นผ้าไหมนะคะ ก็คือกระดุมเขาอะจะค่อนข้างแบบเนียบมาก แล้วก็ผ้าเบาสบายนะคะ แล้วก็ใส่ขึ้นมาก็ดูดีจะ match แบบ casual ก็ได้ หรือจะ match แบบเป็นทางการก็ได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอา key piece อันเนี้ยไป match กับอะไรในตู้นะคะ แล้วก็ถ้าเราใส่เป็นส้นสูงก็จะให้ลุคแบบไปทำงานได้อะไรเงี้ยทุกคน แล้วก็ตัวเนี้ยก็คือรู้สึกว่าซื้อมาเราคุ้ม เพราะว่ามันแบบสามารถเอาไป match ไป ทำให้มันดูแบบได้หลากหลายลุคนะ จะใส่เป็นเสื้อคลุมหรือใส่เป็นเสื้อเชิ้ตก็ได้นะคะ อีกตัวหนึ่งที่เป็น key piece ของบี่บีก็คือกางเกงสีขาว กางเกงสีขาวบี่บีมองว่ามันเป็นอะไรที่เราได้ใช้บ่อยๆแน่นอน เพราะมันเป็นสีที่แบบค่อนข้างเป็นสี neutral นะ ก็คือจะไป match กับสีอะไรก็ได้บนโลกใบนี้ <laughs> ซึ่งการมี key piece ที่ดีติดตู้ทำให้เราหยิบจับมา match อะทำให้ลุคมันดูแพงได้ง่าย แล้วก็ดูเป็นสีที่สุภาพเป็นทางการนะ elevate ดูแพง ซึ่งหลักๆของ key piece อะบี่บีจะให้ความสำคัญเรื่อง fitting เรื่อง cutting แล้วก็ความพอดีกับร่างกายของเรานะ ตัวเชิ้ตนี้ก็คือเลือกไซส์มาได้แบบเป๊ะมาก ก็คือแบบค่อนข้างพอดีกับเรา มันไม่รัดช่วงหน้าอกจนเกินไป มันไม่แบบว่าสั้นจนเกินไป คือทุกอย่างแบบความยาวเสื้อทุกอย่างก็คือมันพอดีนะ ก็คือมันจะทำให้เราใส่เรามั่นใจอะพอ key piece ที่ดีอยู่ในตู้เราก็จะหยิบมาจับใส่ได้บ่อยๆนะคะ ทิปข้อที่ 4 นะคะคือ less is more นะ หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเวลาแบบเราอยากแต่งตัวดูแพงมันต้องแบบเอาเยอะชนเยอะอะไรเงี้ย มันจะได้ดูแบบอลังการงานสร้างอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวสำหรับบี่บีอะบี่บีมองว่ามันควรเป็นลุคที่ดู effortless ก็คือดูแบบแต่งง่ายๆ สบายๆ แล้วเราใส่แล้วมั่นใจ ใส่สบาย ใส่ได้บ่อย อาจจะเป็นเรื่องเนื้อผ้าอะไรเงี้ย อย่างตัวเนี้ยเป็นผ้าไหมมันจะมีความแบบวาวๆอะ คือบี่บีมองว่ามันใส่แล้วมันก็ดูแพงด้วยตัวมันเอง โดยที่เราไม่ต้องแบบเยอะกับดีไซน์หรือว่าแบบความแบบฟูฟ้าของแบบทรงหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่แบบหยิบจับมาใส่ได้จริงนะคะ จะบอกว่าคอนเซปต์ของ Uniqlo Collection นี้เลยก็คือมันจะมีความหรูหราแล้วก็ใส่สบาย คือดูเป็นแบบ classy but casual อะไรเงี้ย คือ match ง่ายจะแต่งให้ทางการหรืออะไรก็ได้ คือพอมันเป็นแบบเนี้ยเราก็จะดูหรูได้แบบสบายๆละ โดยที่ไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยพยายามเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ ข้อ 5 สัดส่วนในการใส่ เราจะใส่เสื้อผ้ายังไงให้มันส่งเสริมสัดส่วนแล้วก็รูปร่างเราปิดส่วนที่เราไม่ชอบแล้วก็โชว์จุดเด่นของเรานะคะ อย่างบี่บีอ่ะ บี่บีจะเป็นคนชอบใส่เอวสูงมากๆ เพราะฉะนั้นลุคนี้บี่บีก็จะใส่เสื้อเข้าไปในกางเกงใช่ไหมทำให้ขาของเรามันดูแบบสูงดูยาวขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็เบิ้ลด้วยส้นสูงเข้าไปเพื่อให้มันดูแบบสูงขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็ส้นสูงที่บี่บีเลือกส่วนมากจะเป็นสีแบบเบจสีครีม คือมันจะดูกลืนกับเท้าอ่ะ พอใส่แล้วมันก็จะดูแบบสูงขึ้นไปด้วยนะคะ อย่างแบบอันเนี้ยคือเราเป็นคนแขนใหญ่ใช่ปะเราก็จะใส่แบบสีเข้มๆอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นแขนยาว proportion ของแขนนะมันก็จะแบบปิดมาตรงนี้ทำให้เรามาโผล่ทีก็คือข้อมืออะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นเรื่องแบบ proportion ของการใส่เหมือนกันว่าเฮ้ยเราจะปิดมาถึงตรงไหนอะไรเงี้ย คือเป็นคนใส่แบบว่าแขนกุดคือไม่รอด ใส่เดี่ยวรอด เพราะว่ามันโชว์แล้วมันเห็นความแบบยาวของแขนรอด ใส่แขนยาวเงี้ยรอด คือทุกคนต้องไปศึกษาว่าแบบสัดส่วนของเสื้อผ้าแบบไหนที่มันเหมาะกับร่างกายเรา คือบี่บีว่าการแต่งตัวดูแพงอ่ะมันคือการที่เรารู้จักร่างกายตัวเอง รู้จักสัดส่วนตัวเองด้วยอ่ะ มันไม่ใช่แค่เราซื้อเสื้อผ้าแพง แต่ว่ามันต้องรู้ว่าอะไรเหมาะหรือไม่เหมาะกับเรานะคะ แล้วอีกทิปหนึ่งที่บี่บีชอบใช้ก็คือบี่บีจะใส่เสื้อคลุมแบบนี้ เราเป็นคนสะโพกใหญ่มาก เพราะฉะนั้นพอใส่เสื้อคลุมไปอ่ะ มันก็จะพลางทำให้แบบส่วนที่เห็นข้างหน้ามันดูแบบอุ๊ยเอวแค่นี้เองแต่จริงๆไม่ใช่ <laughs> ก็คือแบบว่าเสื้อคลุมมันปิดช่วงสะโพกที่มันแบบผายออกที่มันใหญ่อะไรเงี้ยทำให้เราดูสูงขึ้น คือจะบอกว่าเสื้อคลุมอ่ะคือถ้าใส่เป็นเสื้อคลุมตัวสั้นอ่ะบางครั้งบี่บีก็รู้สึกว่ามันจะตัน แล้วมันทำให้เหมือนกับสัดส่วนเวลาใส่อ่ะมันจะกลายเป็นแบบแบ่งครึ่งแบบเท่าๆกันระหว่างช่วงตัวบนกับข้างล่างใช่ไหมมันก็จะดูเตี้ย แต่ว่าพอเราใส่แบบเหมือนกับแบ่งเป็นแบบ1:3อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราดูแบบสูงขึ้น ทั้งที่แบบเราเองสูงแค่158นะคะ แล้วก็น้ำหนักถึง 55 ด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็การเลือกเสื้อผ้าที่มีสัดส่วนที่ดีจะทำให้เราแต่งตัวได้ดีขึ้นจริงๆค่ะ ทิปข้อที่ 6 นะคะก็คือ less is more with accessory นะคะ ก็คือว่าให้เราแต่งตัวน้อยก็ได้ แต่ว่าเราควร complete look ด้วย accessory ที่มันดูเป็นแบบ statement piece ก็คือดูมีจุดเด่น มีจุดดึงดูดสายตานะคะ อย่าง accessory ที่บี่บีเลือกมาใช้บ่อยๆ คือต่างหู แล้วก็บี่บีก็เลือกต่างหูเป็นแบบสี light gold อะไรเงี้ย คือรู้สึกว่ามันช่วยเติมให้ลุคเนี้ยมันดู complete มากขึ้น แล้วก็ดูมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้น มีdetail มากขึ้นนะคะบี่บีรู้สึกว่าต่างหูสีทองเป็นอะไรที่ควรมีติดตู้ไว้ทุกคน เพราะว่าได้ใช้แน่นอนนะ แล้วก็การที่บี่บีเลือก matching ก็คือระหว่างสีสร้อยกับสีต่างหูทองเหมือนกัน มันก็ทำให้เราดูแบบเหมือนกับทำให้ลุคมันไปด้วยกันได้ดีขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บี่บีชอบมากเลยคือนี่เลยเจ้าหมวกนะคะ ใบนี้ก็มากับคอลเลกชันนี้ของ UNIQLO เหมือนกัน คือด้วยความที่ลุคเนี่ยมันเป็นชุดเดรสสีน้ำเงินกรมท่าที่มันดูเรียบมากบีก็เลยเอา match ด้วยหมวกตัวนี้ ที่มันทำให้ลุคดูแบบเก๋ขึ้นดูเป็นแบบมีความแฟชั่นมากขึ้นนะคะลุคมันดูแพงขึ้น คือพอถอดหมวกกับ feel ตอนเราใส่หมวกอะความรู้สึกของลุคก็คือต่างกันมากๆนะคะ ใครจะไปทะเลไปอะไรเงี้ยลุคนี้คือแนะนำเลย คือผ้าตัวเนี้ยมันใส่สบายมากทุกคนแล้วก็รู้สึกใส่แล้วผอมด้วยเพราะว่ามันแบบสีเข้มใช่ปะก็ช่วยเก็บพุงเก็บพุงอะไรเงี้ยเราสามารถใส่น้อยๆได้ แต่เราต้อง complete look ให้ดูแพงด้วย accessory ที่มันดูดีด้วยจ้า ทิปข้อที่ 7 นะคะ ก็คือการ matching ระหว่างกระเป๋ากับรองเท้า หลายคนมักมองข้ามจุดนี้ แต่สำหรับเราอะเราให้ความสำคัญเรื่องนี้มากก็คือ เวลาเราเลือกแบบรองเท้าหรือกระเป๋าอะมันควรจะไปในทิศทางเดียวกัน ให้มันดูแบบไปด้วยกัน อย่างเช่นลุคนี้กระเป๋ามันเป็นแบบผ้าแล้วก็มีสายเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมบีบีก็เลยเลือกรองเท้าที่มีความไปด้วยกันก็คือฐานเนี่ยมันจะเป็นสีอ่อนๆครีมๆแล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลเหมือนกัน พอใส่ด้วยกันอะมันก็ดูแบบเข้ากันดูไปด้วยกันดูเหมือนเราคิดมาแล้ว มันก็เลยดูแพงขึ้นอะไรประมาณเนี้ยทุกคน แล้วก็จะบอกว่าเวลาที่เราแบบเลือกกระเป๋าหรือรองเท้าเนี่ยมันควรจะแบบเหมือนกับ styling ไปในทิศทางเดียวกันด้วย เช่นกระเป๋ามันจะดู casual casual แบบไปทะเลใช่ไหมรองเท้าที่บีบีเลือกก็จะเป็นแบบแนวสันสานแนวแบบดูแบบไป beach ไปอะไรได้อะไรประมาณเนี้ยทุกคน หรือถ้าใครจะ match ลุคนี้กลายไปเป็นแบบส้นสูงก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนกระเป๋าให้มันดูไปในทางเดียวกัน เช่นกระเป๋าที่มันดู classy ขึ้น ดูเป็นทรงแข็งๆหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ลุคมันดูแบบแพงแล้วก็ไปด้วยกันนะคะ มาถึงข้อที่ 8 นะคะ ก็ต่อเนื่องจากข้อที่ 7 เลย การแต่งตัวดูแพงก็คือการที่เรารู้จักรู้กาลเทศะนะคะทุกคน เช่น สมมติถ้าวันนี้บี่บี๊จะต้องไปคุยงาน คือบี่บี๊ก็ควรจะใส่เป็นแบบส้นสูงหัวแหลมอะไรที่มันดูแบบทางการนิดนึงกับลุคนี้ แล้วก็ถือกระเป๋าที่เป็นทรงแข็งให้มันดูเหมือนกับส่งเสริมลุคให้เราแบบเรา formal ขึ้นเราไปคุยงานนะคะ การที่เราจะไปทะเลอะไรเงี้ยก็คือสามารถ match แบบที่บี่บี๊โชว์ไปแล้วได้เลยสำคัญมากการแต่งตัวดูแพงมันไม่ใช่แค่เราแบบ mix and match เก่ง แต่ว่าเราต้องเป็นคนรู้กาลเทศะด้วยบี่บี๊รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากว่าแบบเราจะไปไหนอะเราต้องให้เกียรติคนที่เราเจอ เราต้องให้เกียรติสถานที่อะไรเงี้ยแล้วก็การแต่งตัวดูแพงอะก็คือมันเป็นเหมือน first impression ที่เรามีให้กับคนอื่นอะคือเขาก็จะเข้าใจแล้วก็เห็นความเป็นตัวตนเราสะท้อนตัวตนเราผ่านสิ่งที่เราใส่สิ่งที่เราเลือกมา match นะคะ มาถึง tips ข้อที่ 9 นะคะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง fitting มาก ๆ เสื้อผ้าคอลเลกชันนี้ของ UNIQLO คือ fitting ดีมากทุกตัวนะคะเราจะบอกว่าที่ชอบมาก ๆ ก็คืออย่างเดรสตัวเนี้ยมันมีที่ปรับสายด้วย คือการใส่เสื้อผ้ารัดจนเกินไปเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้เราดูดีหรือดูแพงขึ้น เช่นบางคนเนี่ยอยากดูตัวเล็กก็เลยใส่เสื้อผ้าที่แบบรัดเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองอะใส่ไซส์ S ได้หรืออะไรแบบเนี้ย แต่ว่ามันทำให้เราดูมันดูแน่นอะ <laughs> ดูมันเป็น มัด ข้าวต้มมัดอะไรเงี้ย มันก็ไม่ค่อยโอเคใช่ไหมสำหรับบีก็รู้สึกว่าของ UNIQLO เขามีไซส์ให้เลือกค่อนข้างเยอะ แล้วก็แบบมันมีตั้งแต่แบบ XS จนถึงแบบ XL แบบคือมันไซส์เยอะมากนะคะ เราต้องรู้จักรูปร่างของตัวเองให้ดีก่อน แล้วก็รู้จักว่า เฮ้ย หุ่นของเราเนี่ย มันควรพรางตรงไหน ควรเปิดตรงไหนนะ มันก็จะทำให้เสื้อผ้าที่เราใส่ออกมามันดูดีนะคะ อย่างบี่บี๊เองอะปกติอะเป็นคนใส่ไซส์ M ใช่ไหม บางทีก็อาจจะ L อะไรเงี้ย แต่ว่าพอตัวเนี้ยบี่บี๊ก็รู้สึกว่า เอ้ย ถ้า M อะมันจะแบบค่อนข้างรัดแล้วมันจะเห็นพุงเราชัด บี่บี๊ก็เลือกเป็นไซส์ L มา การที่เราใส่แบบเนี้ยมันเรารู้คนเดียวว่าเราใส่ไซส์ L อะแต่ว่าเราใส่แบบเนี้ยมันทำให้ทุกอย่างมันดูดี แล้วก็ไม่รัดจนเห็นพุงนะคะ แล้วก็ไม่ได้ดูตัวใหญ่ถึงแม้ว่าอันเนี้ยจะเป็นไซส์ L สำคัญที่สุดรู้จักรูปร่างตัวเองนะคะ แล้วก็เลือกไซส์ให้พอดีนะ บางทรงต้องใส่ไซส์ S บางทรงต้องใส่ไซส์ L เราก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ปรับกันไปนะคะ ทิปข้อที่ 10 ก็คือการ layering เสื้อผ้า การ layering เสื้อผ้าก็คือการที่เราเนี่ยเหมือนกับทำให้เสื้อผ้ามันดูมีหลาย ๆ ชั้น มันจะช่วยเพิ่มมิติให้กับการแต่งตัวของเราทำให้เราดูแต่งตัวแล้วดูแบบแพงมากยิ่งขึ้น ดูแบบว่าเป็นคนแต่งตัวเป็นอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเดรสตัวเนี้ย อย่างถ้าเป็นซัมเมอร์บี่บี๊ก็มี match กับเสื้อตัวที่เป็นเชิ้ตผ้าไหมอะไรเงี้ย เป็นสีกรมท่าใช่ปะมันก็จะได้ feel แบบว่า marine vibe อะไรเงี้ย มีความเป็น Parisian เป็นแบบว่า เฮ้ยดูเหมือนไป beach ไปอะไรเงี้ยได้ ก็คือจะเป็นผ้าที่แบบเงาเงาวาวๆนิดนึง แล้วก็เป็นสีที่ตัดกันก็คือเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ข้อสำคัญบี่บี๊เลือกสีน้ำเงินที่มัน match กับเนี่ยลาย dot บน เดรสตัวนี้ทำให้มันดูแบบมี color link กัน เออ มันดูแบบไปด้วยกันอะไรเงี้ย หรือถ้าบางคนบอกว่า เฮ้ย match แบบสีเข้มๆ ไม่ชอบอยากได้แบบ monochrome เราสามารถ layering ด้วยการเอาเสื้อตัวนี้ที่เป็นคาร์ดิแกนแบบยาวเนี่ย มาใส่ทับก็ได้ ตัวเนี้ยบอกเลยนะว่าแบบซื้อไปคุ้มมากๆ เพราะว่าบีบีรู้สึกว่ามันค่อนข้างทำให้เราแต่งตัวได้ง่าย แล้วก็ดูแพงนะคะ มัน match ได้หลายอย่าง แล้วก็มันไม่ร้อนใส่ที่ไทยได้เลย ส่วนเสื้อคลุมตัวที่ 3 นะ ก็คือจะเป็นแบบเสื้อโค้ท เสื้อโค้ทก็คือเดี๋ยวในอนาคตถ้าได้ไปแบบว่าเมืองนอกเมืองนอกช่วง fall ช่วงแบบว่าสปริงอากาศแบบว่าไม่ร้อนจนเกินไปไม่หนาวจนเกินไป การใส่เดรสแบบนี้แล้ว layer on top ด้วยโค้ทก็คือดูดีดูแพงมากๆทุกคน ข้อ 11 นะคะ มาพูดถึงเรื่อง makeup กันบ้าง makeup ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันที่ทำให้เรา complete look ได้ดีนะคะสำหรับบีบีรู้สึกว่าการที่เราอ่ะจะดูแพงขึ้นก็คือการที่เราแต่งหน้าเป็นแบบเหมือน natural makeup คือให้มันดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูเป็นตัวเองมากที่สุด อย่างลิปที่บีบีใช้วันเนี้ยก็จะมีสีที่แบบไม่ได้แจ๋น แล้วก็แบบเป็นสีแบบชมพูนูดๆอะไรเงี้ยดูเหมือนปากสุขภาพดีอะไรเงี้ยบีบีก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอเราทาลิปสีเนี้ยมันก็ดูแบบเป็นตัวเองเป็นตัวเรามากๆ ก็วิธีการปัดแก้มก็คืออย่าให้มันแดงจนเกินไป <laughs> คือบีบีก็จะปัดแก้มให้มันดูเป็นแบบมีความแบบระเรื่อระเรื่ออะไรอย่างเงี้ยให้ดูแบบผิวสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ทิปเพิ่มเติมสำหรับคนอายุเยอะแล้วบีบีอายุ 31 แล้วนะ ก็คือปัดให้มันชิดตา เออเฉียงขึ้นไปอย่างเงี้ย มันจะทำให้ช่วยให้แก้มเราอะดูไม่ห้อย แล้วก็ดูหน้าเด็กมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือคนญี่ปุ่นเขาชอบทำกันก็คือปัดชิดๆช่วงตาขึ้นไปตรงช่วงเนี้ยทิปข้อ 12 นะคะ ก็คือเราจะต้องมีความมั่นใจในสิ่งที่เราเลือกมาสวมใส่ พอเรามีความมั่นใจอ่ะมันจะสะท้อนให้คนอื่นรู้สึกว่าเราเป็นคนแบบเออเรามั่นใจในตัวเอง คือบีบีว่าแบบความมั่นใจหรือความสุขที่มันมีอยู่ในเราอ่ะมันเป็นเสน่ห์มันเป็นเหมือนกับสิ่งที่คนอื่นจับต้องได้หรือสัมผัสได้นะคะ เพราะว่าบีก็เชื่อเสมอว่าแบบ happiness is the best makeup นะคะ ก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความสุขกับตัวเอง เรา happy ในการแต่งตัวอะไรเงี้ย เออ คนอื่นก็รับรู้ได้นะแล้วบีบีว่ามันเป็นสิ่งที่ส่งต่อไปให้แบบคนอื่นๆได้ด้วยอะ่ะ มันเป็นความสุขที่เราแชร์กันบางทีแบบบีบีเห็นคนอื่นแต่งตัวน่ารักแต่งตัวสวยอะ่ะเราก็รู้สึกแบบสดชื่นอะมันแบบ happy อะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากไว้ที่เราจะมีself love ที่ดีกับตัวเอง รักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างดีนะคะ เพื่อเราจะรักคนอื่นได้อย่างดีขึ้น แล้วก็ถูกต้องมากขึ้นด้วยค่ะ ก็จะบอกว่าถ้าเกิดใครดูแล้วเฮ้ยมี item ที่แบบบีบีเอามาแชร์ในคลิปนี้แล้วแบบถูกใจ ก็สามารถไปซื้อได้นะคะ วันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็จะมีวางขายที่แอปของ UNIQLO นะคะ เว็บไซต์ของ UNIQLO นะคะ ก็คือจะครบทุก item เลย แล้วก็ถ้าเกิดเป็นหน้าร้านเนี่ย ก็จะมีหน้าร้านที่ครบทุก item ที่เซ็นทรัลเวิลด์กับพารากอนนะทุกคน สามารถไปช็อปไปลองจับไปลองใส่ได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะสนุกสนานแล้วก็รู้สึกได้ผ่อนคลายกับลุค casual but classy นะคะ สบายๆแล้วแต่ดูดีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ฝากติดตามบีบีด้วยใน Facebook ใน IG นะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ คลิปนี้ไปก่อน love you บ๊ายบาย
Audio.